สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ วันนี้พบกับผมนายต้าอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้าเดสก์ท็อปอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็คือจะมาจัดสเปคคอมกันนะครับ หลังจากจัดไปรอบที่แล้วราคา สองหมื่น บาท วันนี้เราจะมาอยู่ที่ราคา สองหมื่นห้าพัน เพิ่มไปอีก ห้าพัน บาท เราจะได้สเปคที่ดีขึ้นแค่ไหน เรามาดูกันแล้วกันนะครับ โอเค เราไปดูสเปคกันคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันนะ วันนี้เราจะมาอยู่ที่การ์ดจอซีรีส์เก้านะครับ เป็น GTX เก้าหกศูนย์ ซีรีส์ต่ำสุดในซีรีส์เก้า เป็นของ ASUS นะครับ G G Sting ว่าอีก Sting นะครับ Sting Series Steel มันอ่านว่าอะไรวะจะซีเรียสครับผมไม่เก่งภาษา คือว่าการ์ดตัวนี้เป็นของ ASUS GTX เก้าหกศูนย์ เป็นต้องมีภาพประกอบใช่ไหม นี่นะครับ รูปทรงจะเป็นแบบนี้ เป็นซีรีส์ของเขา ซิงพัดลมเขาเรียกว่า Steel หรือ Sting หรือว่าอะไรไม่รู้นะครับ รูปทรงประมาณนี้นะครับ เป็นของ ASUS ครับ วันนี้เราจะจัดกันในโทนสีแดงดำครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ เป็นการ์ดจอของ ASUS GTX เก้าหกศูนย์ เรามาดูสเปคโดยรวมกันเลยดีกว่า ครับ เป็นโมเดลของ ASUS นะครับ ชุดพัดลมเป็นของ ASUS จะเป็นรูปคล้ายๆกับตานกฮูก อ่า นั่นคือสไตล์เขา ครับ เป็น G จี พี ยู เป็นของ GeForce GTX เก้าหกศูนย์ เป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า มีแค่สองจิกเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ จี พี ยู Boost Clock อยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด ครับ Boost ไป Base Clock ธรรมดา หนึ่งสองห้าสาม คือ Boost ไปได้ หนึ่งสามหนึ่งเจ็ด นะครับ ไม่จะเข้าใจที่ผมพูดหรือเปล่า Memory เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ เฮิร์ตซ์ เป็น จี ดี อาร์ ห้า เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ โอเคครับ มี P ไปใช้ช่องบัส PCI Express สามจุดศูนย์ สาวรั่วจริง มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพอร์ตกันดีกว่า อ้าว อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ ดี วี ไอ หนึ่ง นะครับ Display สาม พอร์ตนะครับ รองรับ OpenGL สี่จุดสี่ เป็นคล้ายๆกับ DirectX นะครับ DirectX สิบเอ็ด DirectX สิบสอง แต่ตัวนี้จะคล้ายๆกับการประมวลกราฟิก ยังไงอะเป็นการประมวลคล้ายๆโปรแกรมกราฟิกอะไรพวกนี้ใน ฮอน ก็มีให้ใช้นะครับ ตัวนี้ OpenGL เป็นรองรับเวอร์ชัน สี่จุดสี่ นะครับ รับประกัน สาม ปีครับ การ์ดจอตัวนี้ ASUS GTX เก้าหกศูนย์ บางคนบอกว่าข้ามไป เก้าเจ็ดศูนย์ เลยดีกว่าไหม เพิ่มอีกแค่ สามพัน หรือ สี่พัน บาท มันก็เพิ่มไม่ถึงครึ่งใช่ป่ะ แต่ตังค์มันไม่ถึงก็ต้องเอาตัวนี้ก่อนนะครับ สเปค สองหมื่นห้าพัน ก็คือเอาตัวนี้ไป ครับ พอมาพร้อมกับ Core i ห้า สี่ห้าเก้าศูนย์ หลังจากลงคลิปที่แล้วไป เอฟ เอ็กซ์ หกสามศูนย์ศูนย์ เพื่อนๆทาง Core ไอ ห้า หรือทาง Intel เขาก็ ส่วนเขาก็บอกมาว่า Core i ห้า ไม่ดีกว่าแล้วก็ใช่ครับ ซี พี ยู หัวมันดีกว่า แต่ว่าของ เอฟ เอ็กซ์ มันมีหัวเยอะกว่า แต่ว่า Core i ห้า นี่รองรับ สี่ หัวก็คือในราคา หกพัน นี่ก็เทียบเท่ากับ เอฟ เอ็กซ์ แปดสามห้าศูนย์ ของ เอ เอ็ม ดี Core i ห้า ตัวนี้ราคาประมาณแค่ใกล้เคียงกัน อ่า แต่ว่าเกมสมัยนี้รองรับแค่สี่หัวนะครับ ก็ Core i ห้า มันก็ทำงานเต็มประสิทธิภาพของมัน เพราะว่าเกมมันรับสี่หัว เอฟ เอ็กซ์ แปดสามห้าศูนย์ แปดหัว อีกสี่หัวมันก็ไม่ได้ใช้งาน ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาทำไมก่อน ถ้าเกมมันรองรับแปดหัวก็น่าใช้ เอฟ เอ็กซ์ อยู่ แต่ตัวนี้มันหัวมันมีประสิทธิภาพมากกว่านะครับ อ่า อะไรประมาณนั้น เรามาดูกันที่รูปทรงแล้วก็สเปคกันเลยนะครับ ตัวนี้ผมจัดมาเป็น Box-Fan Next คือไม่มีโมเดลอะไรของ Intel เลย เป็นชุด ซี พี ยู อย่างเดียวกับกล่องก็คือไม่ใช่ของ เป็นกล่องไม่ใช่ของ Intel อะครับ มันไม่มีความสวยงาม แต่ว่า ซี พี ยู ข้างในมันก็เหมือนของ Intel อะครับ คือที่มันแพงกว่าเกือบพันนั่นก็กล่องกับโมเดลที่เขาแถมมาให้ มันแพงตรงนั้นแล้วมั้งครับ อ่า เรามาดู ซี พี ยู สเปคของตัวนี้กัน ไป Core i ห้า สี่ห้าเก้าศูนย์ นะครับ ไม่ใช่ตัว K นะครับ ตัวนี้ Overclock ไม่ได้ เป็นแบรนด์ของ Intel ครับ ใช้ ซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ครับ มีสี่หัวนะครับ นี่นะครับ แคท แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ก็ไปดูกันเลยครับ ตามนี้ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ผมก็อธิบายไม่ค่อยถูกตรงนี้ รู้แต่ว่ามีสี่หัว แล้วก็อยู่ที่กี่เฮิร์ตซ์นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับว่ามันอยู่ที่กี่เฮิร์ตซ์ อ่า ตัวนี้อยู่ที่ สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นเทคโนโลยี ยี่สิบสอง นาโนเมตร ก็คือว่า ไอ ห้า ตัวนี้ก็ผ่านแล้วครับ เดี๋ยวผมจะใส่คลิปไว้ให้ดูตอนท้ายว่าเล่นเกมแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะลื่นไหม อัดมาให้ สาม เกมเลยทีเดียว แล้วเรามาดูเมมบอร์ด ดูสเปคกันก่อนครับ เมมบอร์ดเป็นของ ASUS เอช แปดหนึ่ง Gaming ที่มันเขียน Gamer อ่า ครับ วันนี้มาเน้นแบรนด์ ASUS ไม่ได้บ้าแบรนด์เลยนะครับ ผมก็ไม่ใช่คนบ้าแบรนด์ แต่ว่าคือจะจัดมาให้มันสวยด้วย ก็เลยต้องจัดพันนี้ เน้นสวยงาม ครับ เป็นของ ASUS นะครับ รูปร่างหน้าตาก็เป็นโทนสีดำแดงเหมือนกับการ์ดจอเลย ผมเลือกมาแบบให้มันเข้ากับการ์ดจอ ให้มันเข้ากับเมมบอร์ด ใส่มามันจะได้สวยไงครับ เรามาดูสเปคนะครับ เป็นโมเดล เอช แปดหนึ่ง Gamer นะครับ รองรับซ็อกเก็ต หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ชิปเซ็ตเป็นของ Intel เอช แปดหนึ่ง นะครับ แรมรองรับ สี่ สล็อตนะครับ Max ที่ สิบหก จิก ดี ดี อาร์ สาม หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เกิน หนึ่งพันหกร้อย ไม่สามารถพามาใส่ได้ หนึ่งแปดแปดหก สองสี่ สองพันขึ้นอะไรนะ ใส่ไม่ได้ตั้งแต่ หนึ่งแปดแปดหก แล้วครับ ใส่ได้สูงสุดแค่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ แรม ตัวนี้มีกราฟิก onboard นะครับ เป็นของ Intel รองรับแลนนะครับ เดี๋ยวให้ดูสล็อตด้านหลังเลย อ่า ยังไม่ค่อยชัด ครับรองรับแลนช่องเสียบแลนนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เป็น Black Panel สอง พอร์ตนะครับ อ่า แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีกหนึ่งพอร์ตไหนวะ อ่า ช่างมัน แล้วก็ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สี่พอร์ต สองพอร์ต มาจากไหนวะ เรามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้มันเขียนมั่วว่ะ นะครับ มีตรงนี้ที่เห็นอยู่ก็มี ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ สองจุดศูนย์ อยู่ สี่ พอร์ต ที่ผมเห็นนะครับ แต่ที่มันเขียนก็คือไม่แน่ใจ Realtek ใช่ไหม sound card sound card อยู่ไหน แต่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 โอ้โห ทำไมไม่ละเอียดเลย ครับ เรามาดูอย่างอื่นก่อนแล้วกัน ส่วน วี จี เอ on board มี ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ต กับ วี จี เอ หนึ่ง พอร์ต นะครับ อ่า นั่นนะครับ นี่ครับ วี จี เอ กับ ดี วี ไอ ครับ ช่องเสียบ on board ยังมีช่องเสียบ คีย์บอร์ดกับเมาส์แบบเก่าอยู่นะครับ แล้วก็ sound card นี่ก็รองรับ เจ็ดจุดหนึ่ง ด้วยนะ เป็น sound card ที่ดีเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวมาดูพอร์ตด้านบนด้านในกันมั่งนะครับ นี่ครับ ช่องเสียบการ์ดจอหนึ่งสล็อตนะครับ อย่างที่บอกไปแรมสี่ใส่ได้สี่ตัวครับ สูงสุด สิบหกจิก ช่องละสี่จิก เต็ม สิบหก พอดี วี จี เอ หนึ่ง พอร์ตนะครับ เป็น ดี วี ไอ พอร์ต หนึ่ง พอร์ตนะครับ โอเค แล้วก็ช่องเสียบอุปกรณ์เสริมต่างๆ ซาวกง sound card อีกเยอะ เพื่อก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ใช้กันผมเห็น ครับ มี SATA มาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ พอร์ต รองรับ Windows แปดจุดหนึ่ง นะครับ แปดเจ็ด รับหมดครับ โอเคครับ รับประกัน สาม ปีก็คือคร่าวๆกันก่อนแล้วกัน ผมก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ก็คือจัดมาให้ ตัวนี้ก็เหมาะกับการเล่นเกมแน่นอน แต่ว่ามันไม่รองรับ เอส แอล ไอ นะครับ ก็ เก้าหกศูนย์ ผมว่าอย่า เอส แอล ไอ เลย เพราะว่าราคาบวกไป เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ เราไปซื้อ เก้าเจ็ดศูนย์ มาประหยัดไฟกว่าอะไรกว่า อย่าเอา เอส แอล ไอ เลยครับ ถ้าจะ เอส แอล ไอ ข้ามไป เก้าเจ็ดศูนย์ ดีกว่า ครับ มาที่แรมกันนะครับ เป็น Hyper-X DDR สาม บัตรบัส หนึ่งพันหกร้อยแปด จิก แปด จิก ก็เกินพอ <coughs> ของ Hyper-X นะครับ ยี่ห้อ Hyper-X แบรนด์ของ Kingston ครับ บัตรอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปด จิก ครับ สองสล็อต สล็อตละ สี่ จิก อืม คร่าวๆกันเลย รับประกัน แอล ที ครับ เขาไม่ระบุมา หนึ่งสัปดาห์หรือว่าอะไร โอเคครับ ผ่านไปอย่างรวดเร็วครับ เรื่องแรม ทีนี้มาดูที่ เออเลอก่อนดี อืม <laughs> วันนี้มาทีนี้มาดูที่ฮาร์ดดิสก์กันนะครับ ตัวนี้ หนึ่งเทราไบต์ SATA สาม ราคาเกือบ สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาท อ่า เป็น SATA สาม นะครับ หนึ่งเทราไบต์ครับ ก็อธิบายอะไรมากครับ มันก็เป็นฮาร์ดดิสก์ปกติทั่วไป แต่ไม่ใช่ตัว black หรือตัว blue ตัว green มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่ายี่ห้อนี้ผมใช้อยู่ สาม ปีแล้วไฟตกไฟดับไฟกระชากเครื่องดับเป็นว่าเล่นก็ไม่เห็นมันจะเสีย ถือว่ามันใช้ได้ครับ หนึ่งเทราไบต์ SATA ตัวนี้ แต่ไม่รู้จะเหมาะกับการเล่นเกมไหม แต่ฮาร์ดดิสก์ก็เราไปทุ่มที่ฮาร์ดดิสก์เราไปทุ่มที่ ซี พี ยู หรือทุ่มที่การ์ดจอดีกว่าครับ การ์ดจอสำคัญเลย ครับ มาดูกันที่ power supply สำคัญเช่นกัน ป๊าบ นี่นะครับ ผมเลือกไว้ให้ หกร้อย วัตต์ เหลือๆครับ กับตัวนี้ สีขาวโทนสวยงามทีเดียว หกร้อย หกร้อย วัตต์นะครับ มี SATA port มาให้ถึง หก พอร์ต ใช้ไม่หมดกันทีเดียว แล้วก็ เดี๋ยวผมขอศึกษาแป๊บ อ๋อ PCIe หก pin สอง สอง พอร์ต เอา ใช่ครับ รับประกัน ห้า ปีครับตัวนี้ โอเค สินค้าทุกอย่างสั่งได้ที่ advice นะครับ advice มีทุกจังหวัดนะครับ ครับ เรามาดูที่นี่เราก็ลืมดูนะครับ มันต่อไฟเลี้ยงอีก หก pin อีกหนึ่งหัว ก็ใช่ครับ ไม่ต้องใส่ตัวเสริมอะไรตัวนี้ต่อได้เลย หก pin หนึ่งหัวครับ โอเค ผ่านไปอย่างรวดเร็วอีกแล้ว มาดูกันที่จอกันครับ แอล อี ดี ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วของ Acer ไปดูภาพกันเลยครับ ผมเลือก Acer นี่ผมใช้จอ Acer อยู่ ก็ไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรก็เลยเลือกตัวนี้มาต่อ ภาพครับ รูปร่างหน้าจอเป็นแบบนี้ครับ ด้านหลังมี ดี วี ไอ หนึ่ง พอร์ต วี จี เอ หนึ่ง พอร์ต มีทั้งอนาล็อกและดิจิตอลอยู่ด้านหลังเลย เสียบไปดิจิตอลครับ ดี วี ไอ เสียบไปครับ รองรับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ รับประกัน สาม ปีครับ จะอธิบายพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ ส่วนตรงนี้ครับ Reverse Time อะไรสักอย่างนี่คือ การเปลี่ยนจากสีดำเป็นสีขาวอยู่ที่ ห้า มิลลิเซต ทำให้ภาพคล้ายๆภาพไม่เบลอครับ ถ้าของดีๆมันจะอยู่ที่ สอง ราคาก็เพิ่มขึ้นไปตาม ห้า มิลลิเซตนี่ก็ถือว่าน้อยแล้ว โอเคครับ เราก็ดูกันคร่าวๆไปแค่นี้ เรามาสรุปกันก่อนเลยดีกว่านะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สเปค สองหมื่นหกพัน บาท ตีว่า สองหมื่นห้าพัน ประมาณนั้น สองหมื่นหกพัน ราคาสูงหรือเกินอะไรนี่ก็ต้องไปดูกันอีกทีนึงนะครับ เพราะว่าราคาพวกนี้มันเป็นราคา หน้าเว็บของ Advice เขาราคาจะส่งไปที่ต่างจังหวัดหรืออะไรเขาจะบอกลบยังไงเราก็ต้องไปถามที่ร้านเขาอีกที แต่ Advice มีทุกจังหวัดนะครับ เช็คสามารถเช็คราคาได้ เดี๋ยวผมจะใส่ แนบลิงก์พวกนี้ไว้ให้ดูรายละเอียดพร้อมกับ ลิงก์ จัดสเปคนะครับ ดูสเปคของคอมได้ที่หัวข้อนี้นะครับ มีทั้ง ซี พี ยู วี จี เอ ทุกอย่างมีหมดครับ สามารถจัดกันเองได้เลย แต่นี่ผมจัดมาให้แล้ว กันแบบนิ่มๆเลยทีเดียว มาดูสเปคโดยรวมกันครับ ก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ของ ASUS GTX เก้าหกศูนย์ ASUS Steel Series ใช่ไหม เจ็ดสี่หก เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับ สองจิกครับตัวนี้เป็น จี ดี ดี อาร์ ห้า Core ไอ ห้า สี่ห้าเก้าศูนย์ ไม่ K ครับ หกสี่แปดศูนย์ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทครับ ASUS H แปดหนึ่ง Gamer ราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท Hyper-X DDR สาม แปดจิกครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็ หนึ่ง เทราไบต์ SATA ของ อ่านไม่ออกครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ บาท แล้วก็ พี เอส ยู ครับ ขนาด หกร้อย วัตต์ ตัวนี้รองรับ แปดสิบ พัทนะครับ ลืมบอก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แอล อี ดี ของ Acer ครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท รวมทั้งหมด สองพันหกร้อยหกสิบ บาท บวกลบกันไปสัก ห้าร้อย ก็ไม่เกิน สองพันหกร้อยห้า สองหมื่นสองพัน นะ สองหมื่นหกพัน ห้าร้อย ไม่เกินนั้น โอเค นี่ตื่นนานแล้วทำไมเบลอจัง ครับ ผมว่าสเปคนี้ก็โอเคแล้ว เล่นเกมได้แน่ๆ เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเดี๋ยวผมจะเอาคลิป มาลงให้อีกทีหนึ่ง เป็นคลิปเล่นเกมต่อจากนี้ไปครับ เราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
Heartbreak gang make the girls go stupid.
ครับหลังจากรับชมคลิปไปดูแล้วก็แล้วแต่นี้ครับมันเป็นผมใส่คลิปไว้ให้กันเพื่อเป็นการตัดสินใจว่าเพื่อนๆสนใจหรือว่ายังไงอะไร ก็มีคลิปตบท้ายไว้ให้ดูแล้วเป็นสามเกมครับ Dating Life Dating Life จี ที เอ ห้า แล้วก็เกมใหม่ครับ ชื่อเกมว่าอะไรแล้วผมก็จำไม่ได้ Fishing with อะไรสักอย่างนี้ครับ เกมที่เพิ่งออก ผมดูชื่อก่อนนะครับ อ่า Witcher สาม เกมที่เพิ่งออกใหม่ๆเลย มันก็เล่นได้อยู่ ก็คือว่าสเปคนี้มันก็ผ่านนะครับ คลิปทุกคลิปผมเอามาจากใน YouTube นะครับ เป็นที่เขา รีวิวเพื่อเอามาประกอบ การจัดสเปคครั้งนี้ก็เอามาให้ดูๆกันว่ามันเล่นได้ แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามัน เขาได้โกงอะไรหลอกเราไหม แต่ไม่น่าแล้วครับ แต่ว่าทุกอย่างคือที่ดูมามัน เป็นการ์ดจอตัวนี้ ซี พี ยู ตัวนี้เลยนะครับ เป๊ะ คือถ้าคุณซื้อไปก็ได้ประมาณนี้แหละ เล่นเกม โอเค ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมาจนถึงณบัดนี้ก็กรุณากดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจ คอมเมนต์อะไรเป็นกำลังใจให้กันบ้างครับ เราจะได้จัดทำคลิปใหม่ๆออกมาให้เพื่อนๆกันอีก ขอบคุณครับ บ๊ายบาย